เหมือนกันเป๊ะตูมตามและลูกน้ำแคปชั่นเริ่มต้นใหม่ชาวเน็ตถามตรงถึงเวลาเปิดตัวแล้วเหรอมาดูกันกับข่าวนี้ครับข่าวนี้นำเสนอโดยเว็บไซต์อ่า Entertain ที่นี่นะครับลิงก์ข่าวจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนะครับแต่ก่อนจะดูข่าวกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยและเมื่อดูข่าวเสร็จแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูมาดูกันเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลยตูมตามและลูกน้ำแคปชั่นเริ่มต้นใหม่ชาวเน็ตถามตรงถึงเวลาเปิดตัวแล้วเหรอ อ่ะลองคอมลองฟังดูก่อนเนาะเรื่องราวดราม่ารักร้อนซ่อนรัก กำลังจะซาลงแล้วแท้ๆแต่อยู่ๆพระเอกหนุ่มตูมตามยุทธนาก็มีเรื่องให้เชื้อไฟกระพืออีกรอบหนึ่งหลังโดนจับสังเกตว่าแคปชั่นใต้ภาพใหม่ที่ลงในอินสตาแกรมนั้นมันช่างเหมือนกับแคปชั่นใต้ภาพของสาวลูกน้ำธิดารัตน์สาวคนสวยที่ตกเป็นข่าวพัวพันกันอยู่ในช่วงนี้ซะงั้น โดยในโพสต์ใหม่ของทั้งคู่ต่างมีคำว่า เริ่มต้นใหม่ ทับ beginning แบบบังเอิญบังเอิญ โดยหนุ่มตูมตามโพสต์ว่าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟเข้มๆส่วนลูกน้ำก็โพสต์ไปในลักษณะเดียวกันว่า แฮชแท็ก beginning of love วงเล็บแปลความว่าความรักกำลังเริ่มต้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากชาวเน็ตยกพลถล่มยิงคำถามและคำแชะ และคำแซะแบบเป็นพันๆคอมเมนต์ล่าสุดสาวลูกน้ำก็ได้ลบภาพเจ้าปัญหานี้ทิ้งไปจากอินสตาแกรมแล้วส่วนความจริงของเรื่องนี้จะเป็นแค่ความบังเอิญหรือว่าจงใจเปิดตัวรักครั้งใหม่ อย่างที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกต เอาเป็นว่าคงต้องรอความชัดเจนจากทั้งคู่กันอีกทีครับประมาณนี้อ่ะเรามาดูรูปกันดูแทบนี่ฮะ ก็เป็น หน้านี่ฮะ นี่ครับก็ลองดูนี่ฮะ เริ่มต้นใหม่วันใหม่เดี๋ยวกาแฟเข้มๆนี่ฮะอ๋อน่าจะกินกาแฟนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ส่วนคุณลูกนะอันนี้เป็นอีกรูปหนึ่งนะส่วนรูปนี้ก็นี่ฮะ ของคุณ ลูกน้ำนะครับนี่ครับ นะ ก็นี่ก็เป็นคอมเมนต์นะครับบางทีคอมเมนต์ก็ อาจจะมีแบบไม่ค่อยสุภาพนะต้องบอกว่าไม่ค่อยสุภาพนิดนึงนะครับก็เพื่อนๆก็ลองไปตามอ่านกันที่เว็บไซต์ของ Entertain ที่นี่เอานะครับผมครับซึ่งลิงก์ข่าวจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอเนาะ อ่ะ อันนี้เนี่ยครับเขาบอกว่าตูมตามคะขอเป็นกำลังใจให้ตูมตามผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้ทุกปัญหามีทางแก้ไขนะคะสู้ๆอ่ะประมาณนี้ครับเนาะ ก็นี่ก็เป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับเนาะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะเนี่ยสู้ๆครับเฮีย นะฮะสู้ๆค่ะใช่เลยอ่ะประมาณนี้ครับ เข้มจริงๆครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งข้างๆให้กำลังใจนักข่าวอินดี้คนนี้กันด้วยนะฮะมีคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันมาได้วันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วสวัสดีครับ